สวัสดีค่ะ เปิดคลิปวันนี้เรามาอยู่กันที่ จังหวัดลำปางนะคะ ตอนนี้จะพาไปชมสะพานทาชมภูกัน เป็นอีกสถานที่เที่ยวหนึ่งที่น่าเช็คอินค่ะ แต่แนะนำให้มาตอนช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็เย็นๆไปเลยนะคะ เพราะถ้ามาช่วงแดดแรงๆเนี่ย เราจะไม่สามารถเดินได้ แนะนำให้พกแว่นกันแดดแล้วก็หมวกมาด้วยนะคะ จะเป็นยังไงสะพานมันจะน่ารักหรือมันจะสวยแค่ไหนไปดูกันค่ะ ไป เย้ จุดนี้ รถไฟผ่านด้วยตามเวลา ตามนี้ขึ้นไปเลย โอ้ย สะพานรถไฟ นี่ ถ่ายอยู่
ถ้าเดินกำลังเดินแล้วรถไฟมาทำไง
วิ่ง
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องอยู่ หลบๆค่ะ นี่คือหยุด
สมมติว่าอาร์มกับเฟรมผ่านตรงนี้ถึงที่รถไฟมา
ผ่านค่ะยังไงก็ผ่าน
ตรงนั้นก็เป็นสนามกอล์ฟ
ใช่
เราเดินไปถึงไหนอะ
ลำพูน สุดแค่นี้ใช่ไหม
กลัวรถไฟมา
ขับพอๆกับรถเลย ร้อย
ข้างๆจะมีให้อาหารปลาด้วย แล้วก็สนามกอล์ฟ สวยงาม หมดแล้ว เป็นจุดแวะ นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไป ไปชมกันว่าเราจะไปไหนกัน ไปเจอกันตรงนั้นเลยค่ะ บ๊าย
ให้มันดัน ให้มันดัน
โอ้ย ทางชันบีบใจมาก
A few moments later.
การเก็บเงิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วัยรุ่นสองคน
ขอสว
สวสองท่าน
สองท่าน
ผู้ใหญ่อีกสองคน
ผู้ใหญ่สองคนนะคะ มาเที่ยวนะคะ
ค่ะ มาเที่ยวค่ะ
70 บาทค่ะ
70 บาท ขอบคุณค่ะ
ศูนย์บริการอีก 50 เมตรซ้ายมือนะคะ
50 เมตรซ้ายมือขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตาเต็ม ขอบคุณนะคะ
ค่ะ มีด้านบนมีร้านอาหารนะคะ1 กิโลกับ500 เมตรจะเจอใส่ร้านอาหาร แล้วก็ด้านล่างนี้จะมีกาแฟสดขาย
อ๋อ
นักเที่ยวสามารถขับรถไปเที่ยวได้อีก2 กิโลจ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ
ไป
บ้านพักอุทยานลานกลางเต็นท์ บ้านพักมิชชันนารี
โอ้
จุดชมวิว
จอดชมวิวก่อน <laughs> ถึงแล้วเหรอ อุโมงค์จ้า อุโมงค์ปลอม
นี่ไงสะพานขาว
ๆทำซะน่ารักเลย เออ
ทางได้แล้ว
อืม
ไม่ อันนี้สะพานขุนตาน โอ้น่ารักจัง
นี่เขาให้มาพักเหรอ ที่เขาทำเต็นท์ไว้เนี่ย
ใช่ครับ
เช่าค่ะ เนี่ยเรานอนได้เลยนะ เรานอนได้เลยแม่
แล้วเขามีผ้าห่มให้ด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่ามีเบาะรองนอน
มันช่วยมาตากนะ
ใช่เอามาตาก สะอาดนะ ลานชมดาว จุดนี้สามารถมองเห็นรถไฟที่ผ่านเข้าออกอุโมงค์รถไฟขุนตานได้ Where is where อ๋อ ตรงนู้น นู่น นู่น
อ๋อเออ
ไกลๆจ้ะ ไกลๆเลย โอ้ ดอกไม้สวย เต็มต้นเลย ขับขึ้นมาตรงที่พัก ชั้น2 แล้วเราก็จะไปน้ำตกตาดเหมยกัน
ไม่ทำอะไร นอนเล่น
อีก 3,000 เมตร
มันมีขาดอยู่
เดินจ้ะ
หางกัน อื้อหือ
ยังไม่ถึง5 เมตรเลย
ทรมานมากเลยนะเนี่ย
ยังไม่ถึง5 เมตรเลยต้องถือละ
นี่ ด้วงงวงช้างอาศัยอยู่ ธรรมชาติสุดๆ
ช้างออกน่ากลัวอยู่
ไปไหม
นี่ไงเขาบอกให้สวมรองเท้าเดินป่าหรือรองเท้าผ้าใบ
เอองั้นเดี๋ยวไปคอยที่รถนะ
อันตรายงูและสัตว์ป่าชุกชุม
โอ้ย กลับละ
<laughs> ป่าทึบง่ายต่อการหลงป่า
เดี๋ยวไปเลยได้อย่างนั้นน่ะ
ป่ะงั้นกลับ
ลองดูต้นทาง ไม่
นะเหมือนกุญแจเละเลย โอ้โห ตาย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  ไม่ได้หรอก กลับค่ะ <laughs> กลับค่ะ <laughs> กลับเถอะ
ไม่ได้อะ
น่ากลัวมาก เหมือนกุญแจเลย กุญแจที่เราไปขึ้นน่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห มาดูก่อน มาดูด้วยตาตัวเองก่อนเร็ว
ไม่เอาถ้าจะ ที่จะสนใจ
<laughs> ร้อนร้อนร้อน
มีปฏิกิริยา
จุดชมวิวตรงนี้นะคะ จะมีร้านค้าสวัสดิการของอุทยาน ก็ขึ้นตามโค้ง มาจนถึงเนี่ยค่ะ จุดตรงบ้านพักที่ชื่อว่าบ้านชมดอยนะคะ เราก็จะมาเจอ บรรยากาศแบบนี้ สวยๆ สูงๆ โอ้ขอบคุณ
ข้างหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ
เข้ามาเลยครับ ตรงไปอีกหน่อยครับ อีกหน่อยครับ โอเค
น่ารักจัง รถไฟขุนตาน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู ถ้ำเอ้ยไม่ใช่ อุโมงค์รถไฟกัน เดินอีก ประมาณ 200-300 เมตร ไปกันค่ะ ไป แดด
เข้าไปในอุโมงค์ใช่ไหม โอ้โหต้นบ้านใครที่อยู่ข้างบน ไหนอะวะใช่เหรอ รู้ได้ไงว่า โอ้คนเยอะนะเนี่ย รถไฟกับ พอรถไฟมา
น่ารักจัง มันมีคราบน้ำมันจริงๆนะเนี่ยดูดิ
ไม่ครับฉี่
ไปไม่ใช่ ปะไส้ปะไส้
เฮ้ยไอ้นิวไปก่อน อันนี้เดิม
มะเขือก็มีแม่ ออกลูกด้วย อืม กรอบ
โอ้ วิศวกร
In Memorial เอมิลไอเซนโฮเฟอร์ Civil Engineer
ใช่วิศวกรชาวเยอรมัน
ขุนตานทันเนล
คนที่ไหนคนเยอรมันเหรอ
บ่อน้ำลำพูน
แล้วทำไมก็ไม่อะไรมาปิดอ่ะ ก็ไม่กลัวคนหล่นลงไปอ่ะ นี่ทำไมพิมพ์แบบ พิมพ์เรียบร้อย ที่ว่าที่พาราสิงเขาอะไรนี่เขาจะบีบแต่อะไรมาตอนนั้น
โอ้
เย็น
ไปลองไปสำรวจถ้ำกันดีกว่า อุโมงค์
ถ้
เขาไม่ให้เข้าไป
เออ โอ้เย็นมากเลย
มานี่
พี่ส้มกับพี่หมวยหาย
ทางออก เห็นแสงลำไรที่ปลายอุโมงค์เนี่ย
ำโห
ที่เขาบอกอะ
แสงลำไรจริง
แสงลำไรที่ปลายอุโมงค์อะ
ๆโหเล็กๆด้วยนะ
อือหือ
ซูม
โกโปรมันซูมไม่ได้
ได้
ได้ ค่ะ จบแล้ว พามาดูถ้ำขุนตาน
อืม
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปเที่ยวลำปางสำหรับ 1 วันที่สามารถเที่ยวได้ ที่พาไปเที่ยวมานะคะ สนุกไหมคะ หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ คลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เป็นมาริโอ
แสงลำไรจริงๆ โอ้เล็กๆมัน
อือหือ
เนี่ยอุโมงค์สาม